คอร์รัปฉันไม่ขอรับเนี่ยน้องบุญเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักได้อย่างไร และเข้าร่วมได้อย่างไรนะครับ
ครับก็คือว่าโครงการคอรับฉันไม่คอรับนะฮะก็คือว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือโครงการที่จะให้เยาวชนได้มามีบทบาทมากขึ้นในการต่อต้านคอร์รัปชันคือก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการต่อต้านคอร์รัปชันในที่นี้เนี่ยไม่ได้พุ่งเป้าไปที่นักการเมือง หรือว่าพุ่งเป้าไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เราเน้นคำว่าฉัน เพราะว่าเราคิดว่าเยาวชนอย่างพวกเราแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยมีส่วนกับเรื่องพวกนี้ เรามีส่วนที่จะต้องบอกว่าเฮ้ยเราไม่เอาแล้วนะคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่พุ่งเป้าว่าไปด่าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เหตุผลของเราครับแต่ว่าเราควรที่จะพุ่งเป้าไปที่ตัวเองมากกว่า ครับก็เลยมีโครงการขึ้นมาชื่อว่าคอรับฉันไม่ขอรับก็คือว่าเป็นโครงการที่จะให้ น้องๆก็คือว่านักศึกษาอะไรเงี้ยครับคือช่วยกัน บริหารจัดการร้านกาแฟ โดยเราจะบริหารจัดการกันเองแล้วก็ต้องตรวจสอบความโปร่งใสกันเอง แล้วเงินที่ได้จากการทำร้านกาแฟเนี่ยครับก็จะเอามาสมทบกิจกรรมเพื่อที่จะรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันต่อไปครับ
ครับผมก็เป็นโครงการที่ให้น้องๆได้ ลองทดลองการเปิดร้านกาแฟนะครับแล้วก็ได้ลองทำกาแฟด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ลองบริหารด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาถึงน้องโบนัสกันบ้างครับน้องโบนัส เนี่ย
โบนัสค่ะ ค่ะ
คิดยังไงถึง พอเรารู้จักโครงการคอร์รัปชันไม่ขอรับแล้วเนี่ยมีความคิดยังไงที่คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะเหมาะกับโครงการนี้และ สาเหตุที่เข้าร่วมโครงการนี้เพราะอะไรนะครับ
ค่ะที่คิดว่าเราน่าจะเหมาะกับโครงการนี้นะคะ จากที่หลายๆท่านก็น่าจะทราบมานี้ว่าปัญหาหรือประเด็นต่างๆที่เราพบเห็นในสังคมอะค่ะถ้ามองกันลึกๆแล้วเราจะพบว่าทุกอย่างล้วนเกิดจากที่ตัวเราเองเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นโครงการก็เลยมีความสนใจแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมแล้วก็ประเทศค่ะก็เลยสมัครเข้าโครงการค่ะ
ทีนี้ถามน้องโบนัสต่อไปว่าพอเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยได้เริ่มทำอะไรบ้าง
จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เข้าโครงการในฐานะ เยาวชนที่เข้าไปอบรมแต่ทำงานในลักษณะของการประสานงานระหว่างนักศึกษา นักศึกษาที่ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครในมหาวิทยาลัยกับตัวโครงการ UNDP แต่ว่าหลังจากเริ่มทำงานติดต่อสื่อสารประสานงานแล้วเนี่ยค่ะก็เลยเกิดความสนใจแล้วก็คงจะเข้าร่วมการอบรมที่จะจัดขึ้นในเดือนประมาณเดือนสิงหาที่มหาวิทยาลัยเร็วๆนี้นะคะ
โอเคครับทีนี้เราได้คุยในฟากของ นักศึกษาที่ผ่านการอบรมแล้วจาก UNDP นะครับทีนี้เรามาคุยกับน้องๆอีกฟากหนึ่ง เยาวชนของครอบครัวเพียง2คนนี้นะครับเป็นเด็กในระดับมหาวิทยาลัยและก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับเขามีทัศนคติอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการคอร์รัปชันครับ เชิญเริ่มที่น้องยีนก่อนครับ
ครับสำหรับในส่วนของ ความรู้สึกของผมนะครับที่มีต่อการคอร์รัปชันนะครับแน่นอนผมต้องรู้สึกว่าการคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ แต่ว่า ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วก็คือปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยผมคิดว่าตรงนี้ เราต้องหาแนวทางในการแก้ไขมากกว่าครับ ซึ่งแนวทางการแก้ไขนะครับผมคิดว่าการทำจิตอาสาครับเป็นแนวทางการแก้ไขเมื่อเยาวชนรู้สึกว่าจะต้องเป็นผู้ให้นะครับความสุขที่ได้จากการให้นะครับ ตรงนี้ ผมคิดว่าความสุขที่ได้จากการให้นะครับเป็นแนวทางการแก้ไขคอร์รัปชันที่ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณน้องยีนนะครับอ่ะต่อไปน้องตุ้มเม้งครับคิดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็จะคล้ายๆของคล้ายๆยีนคุณยีนนะคะก็คือ การให้ของเราอะค่ะแบบว่า คือถ้าจิตใจเราสะอาดรู้สึกว่า ทำเพื่อให้คนอื่นดีที่สุด เราก็อยากทำในสิ่งที่เราชอบชื่นใจรู้สึกสบายใจใช่ไหมคะ ถ้าแบบการให้ของเราเรื่อยๆ แจกจ่ายให้กับทุกคนทุกคนก็จะเห็นว่าเราให้เขาเขาก็สามารถให้คนอื่นได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องแบบเลือกคนหรือคนที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เมื่อเราให้คนอื่นก็ให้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 กันไปเรื่อยๆก็แบบว่า คนที่เขาคิดร้ายบางทีเขาเห็นในแง่มุมที่ต่างออกไปจากที่เขาเคยทำเขาอาจจะแบบว่า ไม่ทำแบบคอร์รัปชันกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับทีนี้ขอกลับมาที่น้องบุญอีกครั้งนะครับน้องบุญได้เข้ารับการอบรมของโครงการ UNDP ถูกต้องไหมครับทีนี้เนี่ยปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยในมุมมองของหลายๆคนในมุมของเด็กนักศึกษาเนี่ยอาจจะมองว่าการคอร์รัปชันเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ยากและค่อนข้างเป็นนามธรรมทีนี้ในเมื่อเราได้เข้าร่วมโครงการของ UNDP แล้วได้ผ่านการอบรมแล้วได้ทดลองเปิดร้านกาแฟแล้วเรามีมุมมองเกี่ยวกับการคอร์รัปชันที่เปลี่ยนไปอย่างไรครับ
ก็คือตอนแรกนะครับผมคิดว่าเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวนิดนึงอาจจะเคยผ่านแบบว่าอ่านสื่อมาบ้างว่าแบบเฮ้ยเกิดการคอร์รัปชันในสังคมนะอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ตื่นตัวอะไรมากมายเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในสังคมไทยแต่พอได้แบบมาลอง สัมผัสกับเรื่องพวกนี้จริงๆอะไรอย่างนี้ก็เริ่มรู้ว่าจริงๆเยาวชนเราเนี่ยมีส่วนอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยพัฒนาเรื่องของจริยธรรมซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดการลดคอร์รัปชันได้ในอนาคตฮะ ก็นี่เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปนิดนึงใช่
ครับและทีนี้น้องโบนัสนะครับมีมุมมองเกี่ยวกับการคอร์รัปชันเปลี่ยนไปหรือเปล่าจากการที่ได้ร่วมงานกับ UNDP
ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บุญบอกเราจะมองว่าคอร์รัปชันอาจจะเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง แต่ถ้าดูจริงๆแล้วคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพบเจอได้ในชีวิตประจำวันเลย เพราะฉะนั้นโครงการเนี้ย โดยส่วนตัวคิดว่ามีประโยชน์มาก เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนทัศนคติตัวเอง เปลี่ยนทัศนคติคนรอบข้างได้ แล้วเมื่อเราเปลี่ยนสิ่งเล็กๆที่อยู่ใกล้ตัวเราได้เนี่ยพอมันเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนสังคมและพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นได้ค่ะ
โอเคครับและทีนี้ทราบมาว่า UNDP เนี่ยได้เปิดร้านกาแฟเล็กๆนะครับเล็กๆทีนี้เราน้องบุญก่อนแล้วกันน้องบุญได้เรียนรู้อะไรจากการที่ว่าเราเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยไปด้วยและได้ประกอบกิจการร้านกาแฟไปด้วยมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรผ่านการปฏิบัติจริงบ้างครับ
คือจริงๆก่อนอื่นเลยนะฮะต้องเรียนก่อนนะฮะว่ามหาลัยที่ผมเรียนนะฮะที่ธรรมศาสตร์เรายังไม่ได้มีการเปิดร้านกาแฟที่นั่นนะฮะส่วนตัวผมก็เลยอาจจะ ต้องรออีกสักนิดนึงนะฮะกว่าที่มหาลัยที่ผมเรียนอยู่จะได้สัมผัสกับการเปิดร้านกาแฟ ทีนี้ อืม ก็ต้องเรียนว่าการเปิดร้านกาแฟเนี่ยมันก็เป็นหนทางที่แบบช่วยให้คนได้แบบเรียนรู้ว่าแบบ จะทำยังไงที่จะต่อต้านคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้ด้วยฮะ ครับ
น้องโบนัสนะครับได้ทำร้านกาแฟแล้วน้องโบนัสทำอะไรในร้านกาแฟดีกว่านะครับ
จริงๆที่ขอนแก่นเราก็ยังไม่ได้เปิดร้านกาแฟอย่างเป็นทางการนะคะแต่ ในการจัดตั้งร้านกาแฟขึ้นมาเนี่ยเหมือนการเป็นเหมือนการสร้าง community cafe เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยค่ะได้มีพื้นที่มาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเรามีประเด็นหรือเรื่องต่างๆเราก็จะเป็นธรรมดาใช่ไหมคะที่เราจะจับกลุ่มพูดคุยกันทีนี้การที่มีร้านกาแฟเนี่ยเพื่อเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเราก็จะไม่ได้แค่พูดคุยอย่างเดียวแต่อาจจะเกิดไอเดียหรือเกิดโครงการเพื่อนำมาพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ
โอเคครับหลายๆท่านอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับงานที่ UNDP ทำนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับวันนี้ UNDP ก็ได้มี VTR นะครับมาให้เราชมด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนอื่นนะครับต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง4ท่านเวทีแห่งนี้นะครับแล้วก็ ขอจบกิจกรรมการเสวนาด้วยวิดีโอจาก UNDP ครับขอบคุณครับ
Where is the youth? Where is the voice of the youth? Why is the youth not speaking up? And what does the youth want in the coming years? And that again is talking about you, and I'm pointing at you. What do you want and how do you want your country to look like in 10 years' time, or in 20 years' time, or in 30 years' time?
เราเริ่มต้นเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับปี 55 นะครับ15 มหาวิทยาลัย 36 คนนักเรียนนะครับตอนเริ่มเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะครับว่า ความสนใจหรือความเข้าใจเรื่องคอร์รัปชันเป็นยังไง แต่หลังจากผ่านไป1วันเนี่ย เราเห็นเลยครับว่าเขาสนใจและเข้าใจมากว่ามันเป็นปัญหาระดับชาตินะครับสิ่งเดียวที่เราบอกก็คือว่าเราไม่สามารถทำให้เขาได้ทุกมหาลัยพวกคุณต้องเอาไปเริ่มทำกันเองต่อในมหาลัยของคุณแล้วทุกคนที่มาในวันนั้นครับก็กลับไปแล้วก็ตั้งใจที่จะบอกเพื่อนบอกข้อความต่อแล้วก็ให้เราเนี่ยไปจัดค่ายในทุกๆที่ที่เราไปทั้งหมด6ที่แล้วแล้วจนปัจจุบันนี้เครือข่ายเนี่ยก็ได้รวมตัวขึ้นแล้วก็มีการทำงานร่วมกันครับ
Well, the camps were one part education and another part advocacy. We brought these students together to talk about corruption, but what would they as a network say together? So we had them come up with key messages, ones they all could agree upon. But we started with something simple, something basic. Refuse to be corrupt.
ครับผมนี่ก็คืองานคร่าวๆนะครับของ UNDP นะครับที่ทำในประเทศไทยนะครับเราจะเห็นได้ว่าการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยมีหลายองค์กรภาคีเครือข่ายมากๆที่เราร่วมกันนะครับและเราก็วางแผนกันมาดำเนินงานกันมาตลอดนะครับและกิจกรรมต่อไปหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นและ หาชมได้ยากมากนะครับกิจกรรมต่อไปนี้เป็นของ องค์กรสร้างคุณค่าในประเทศไทยนะครับกิจกรรมนี้จะเป็นการโชว์เล็กๆนะครับของน้องที่อยู่ในสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยนะครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทุกท่านจะมีมุมมองเกี่ยวกับ ดนตรีเปลี่ยนไปนะครับน้องสองคนพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องอ๋องกับน้องโต๊ะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมชื่ออ๋องนะฮะ แล้วก็นี่โต๊ะนะครับ วันนี้เนี่ยเนื่องจากเวลาเราเหลือน้อยแล้วฮะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาเล่นดนตรีไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ ลองเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของกันและกันนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ดูว่าเสียงที่แตกต่างหลากหลายของพวกเราที่เราสร้างกันออกมานั้นเนี่ยจะทำยังไงให้มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนในห้องนี้คิดซะว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นนะฮะ เราสามารถผลิตเสียงของตัวเองออกมาได้นะฮะจะเป็นเสียงอะไรก็ได้นะครับเราจะปรบมือก็ได้นะฮะหรือจะตบขาก็ได้นะครับกระทืบเท้าอะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนยืนขึ้นนิดนึงดีไหมฮะเราอาจจะนั่งฟังมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ยืนขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ ลองเล่นดนตรีไปกับพวกเรานะครับเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นวงดนตรีวงเดียวกันเลยคือผมเคยไปอยู่วงดนตรีที่มีนักดนตรีมา13คนนะฮะเราจะต้องฟังกันมากๆนะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพอผมให้สัญญาณ1 2 3นะครับทุกคนส่งเสียงอะไรออกมาก็ได้ผลิตเสียงของตัวเองออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับพอผมทำอย่างนี้ค่อยหยุดนะฮะส่วนโต๊ะก็เล่นอะไรไปนะฮะ โอเคลองดูนะครับ1 2 3ไป ทำเสียงอะไรก็ได้ฮะ ไม่จำเป็นต้องตบมือนะฮะดีดนิ้วอะไรก็ได้นะครับ หน้าม้าเลย ดังๆเลยฮะดังๆเลยฮะ นะครับแล้วเราลองสังเกตดูนะฮะเสียงคนข้างๆเรานะฮะเป็นเสียงอะไรนะครับ เสียงที่เราทำออกมาเนี่ยเป็นเสียงอะไรนะฮะ โอเคครับโอเคครับพอก่อนนะฮะ โอเคและทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้โต๊ะเนี่ยช่วยลองทำจังหวะให้กับเรานะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วแหละเราได้ยินเสียงแล้วมีเสียงต่างๆเกิดขึ้นนะฮะทีนี้เนี่ย จะทำยังไงให้เสียงทั้งหมดเนี่ยมันเข้าจังหวะกันได้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้โต๊ะเนี่ยทำจังหวะง่ายๆนะครับ4จังหวะธรรมดานะฮะ โอเคเอาเลยฮะ แล้วทุกคนลอง ทำแบบเมื่อกี้นะฮะแต่ทำให้ตรงจังหวะกับเขานะฮะ ทำอะไรก็ได้นะครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมฮะเพียงแค่เรามีคนให้จังหวะกับเรานะฮะ เราก็สามารถที่จะมุ่งทำให้มันพร้อมเพรียงกันได้นะครับ นะ ทีนี้ทุกคน ทุกคนลองก้าวเท้าฮะก้าวเท้า ก้าวเท้าฮะยังไงก็ได้ฮะเดินนิดนึงฮะเดินนิดนึงฮะออกมาข้างหน้าได้นะครับ เดินฮะเดินฮะ คือไม่ต้องเดินพร้อมๆกันเท่าๆกันก็ได้นะครับแต่ขอให้เราเนี่ยรับรู้ถึงจังหวะนะครับที่เกิดขึ้นฮะที่โต๊ะเนี่ยทำให้เรานะฮะ นะครับ โอเคฮะทีนี้นะครับ ซีคอร์ดบนนะ ทีนี้เดี๋ยวผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองร้องไปพร้อมๆกันนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะสามารถร้องเพลงได้ภายในเวลา5นาทีนะฮะ เดี๋ยว ลองร้องไปพร้อมกับผมแล้วก็โต๊ะดูนะฮะ เราจะร้องคำว่าต่างกายใจเดียวนะฮะ ต่างกาย ใจ เดียว ต่างกาย ใจ เดียว ต่าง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 กาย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 ใจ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 เดียวกัน ต่าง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 กาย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 ใจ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 เดียวกัน ดังๆเลยฮะ ใจใจใจกาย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 เดียวกัน ตาต่างต่างต่างกาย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 ใจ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 เดียวกัน ต่าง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 กาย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 ใจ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 เดียวกัน ลองสังเกตเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเป็นเสียงที่ เราพึงปรารถนาหรือเปล่านะครับ คือ ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเหมือนกับว่า เคยไปดูงานคอนเสิร์ตใช่ป่ะครับ ที่แบบว่า คนบนเวทีเนี่ยอาจจะเล่นกันอย่างสนุกสนานมากเลยนะครับแต่ว่าคนข้างล่างก็อาจจะนั่งดูแบบว่า อย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมเองก็เคยไปในสถานที่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทุกๆคนในห้องเนี่ยเหมือน เราไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเราไม่ได้ร้องเพลงไปด้วยกันเราไม่ได้เต้นไปด้วยกันเราไม่ได้สนุกไปด้วยกันนะครับ เวลาผมถามพวกเขาเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขาไม่ใช่คนที่อยู่บนเวทีนี่นะฮะเขาไม่ใช่คนที่ เป็นนักดนตรีนะฮะ เขาไม่ใช่คนที่เป็นศิลปินนะฮะไม่ใช่นักร้องนะฮะเต้นไม่ได้เข้าจังหวะไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พวกเราเพิ่งทำไปเนี่ยจริงๆแล้วพวกเราก็สามารถที่จะเป็นนักดนตรีได้เราสามารถเข้าจังหวะได้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะร้องแล้วก็สนุกไปด้วยกันได้ เหมือนเวลาที่ในสังคมก็เหมือนกันนะฮะ เวลาที่เราออกไปในสังคมนะครับแล้วเรารู้สึกว่า เราอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันไม่มีความสุขเลยไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดเลยนะฮะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่คนที่จะสามารถทำอะไรกับมันได้นะฮะเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่นักปรัชญานะครับเราไม่ใช่นักต่อสู้เพื่อสังคมนะฮะเราจะบอกว่าเฮ้ย เราแบบ ไม่สามารถไม่มีความสามารถนะครับหรือว่าไม่รู้จะสามารถทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมที่เราอยู่ให้ดีขึ้นได้เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองผ่านเสียงดนตรีดีกว่าว่าทุกคนเนี่ย จะสามารถสร้างบรรยากาศในห้องนี้ให้สนุกขึ้นมาได้ไหมสมมุติว่ามีน้องคนหนึ่งตรงนั้นนะฮะที่ออกมาเต้นเพียงคนเดียวเนี่ยน้องกลุ่มนั้นก็จะสนุกทั้งกลุ่มเลยนะฮะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมมีอุปกรณ์ช่วยนิดหน่อยนะฮะอันนี้ไม่ได้กดดันนะฮะ ช่วยทำมาหากินนิดนึงนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆโต นะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ขอร้องอย่าหยุดร้องนะฮะอย่าหยุดเต้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะร้องไปเรื่อยๆนะครับและดูว่าเราจะสามารถสร้างสรรค์เสียงเพลงสร้างสรรค์ดนตรีอะไรออกมาได้บ้างนะฮะ ต่าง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 กาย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 ใจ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 เดียวกัน ต่าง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 กาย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 ใจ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 เดียวกัน อย่าหยุดร้องนะร้องมาร้องมานะ เดียวกัน Ooh, ooh. Well, you done done me and you bet I felt. I tried to beat you, but you're so hot that I melt. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. There's nothing gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. ลองไปนะฮะ กาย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 ใจเป็นคอรัสให้ผมหน่อยนะฮะ อ่ะ เดียวกัน ยังมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับความรัก หากลองหยุดพักจงฟังซะก่อนจะรู้ว่าเราไม่เดินอยู่เดียวได้ยังมีผู้คนบนทางอีกหลากหลาย อีกมากมายที่เราก็ต่างมองหาความรักมาเติมไม่เต็มหัวใจ ต่างต่างต่างกายกาย ใจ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 เดียวกัน เมื่อความทรงจำดีๆเกี่ยวกับความรัก บางสุขสมหวังหรือจะร้องไห้แต่นั้นก็ทำให้ใจเรามีพลังจนน นไปมันก็กลายเป็นความหลัง ที่ในทุกครั้งเรานึกถึงเมื่อไรก็ไม่รู้จะขอบคุณมันยังไงฮะอ่ะ Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn you're free. I look into your heart and you find love, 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 love. Listen to the music of the moment. We sing with me. I love peaceful melody. And it's our God intention right to be loved, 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 loved. Won't hesitate no more, no more. It cannot be. I'm yours. Yeah. อ่ะ มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีแต่เสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีแต่เสียงของเธอกับฉันแสนนานเท่านานโต๊ะอ่ะหน่อยโต๊ะ <laughs> อ่ะฮะโอเคโอเคนะครับ สุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวร้องด้วยกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่าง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 กาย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 ใจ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 เดียวกัน ต่าง กาย ใจ เดียว อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกนิดนึงว่า คือวันนี้เนี่ยอยากจะมาสนทนากับทุกคนผ่านเสียงดนตรี นี่ก็คือภาพย่อส่วนที่เราสามารถเห็นได้ว่าเราจะสามารถออกไปทำอะไรให้กับสังคม ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้มาก ความจริงแล้วเนี่ยเวลาที่ผมเล่นดนตรีอยู่บนเวทีนั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ผมนะที่จะสามารถที่จะ สร้างสรรค์บรรยากาศได้ จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็เหมือนอยู่บนเวทีนะครับผมมองเห็นทุกๆคนได้หมดนะฮะใครเล่นอะไรนะฮะนี่ก็คือเวทีของทุกคนสำหรับผมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนไหนที่สนุกขึ้นมาเนี่ยผมที่อยู่บนเวทีนี้ก็จะสนุกไปด้วยนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยต่อไปนี้สมมุติว่าเราไปเล่นไปดูคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะสนุกได้เต็มที่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งไปกับงานคอนเสิร์ตครั้งนั้น กับวงที่เล่นอยู่บนดนตรีอยู่บนเวทีนะฮะหรือว่า เวลาที่เราออกไปในสังคม ก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่ว่าจะเข้าไปในที่ไหนเนี่ยก็สามารถสร้างสรรค์บรรยากาศที่มีความสุขให้เกิดขึ้นณที่นั้นได้นะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะ เป็นผู้นำนะครับในการสร้างสันติภาพหรือแม้แต่การต่อต้านคอร์รัปชันต่างๆนะครับ เพียงแค่ว่าเราฟังนะ โดยที่การฟังดนตรีเนี่ยจริงไม่ใช่ใช้แค่หูฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เขาสามารถรับรู้ได้ทั้งร่างกายทั้งในจิตใจนะครับ ถึงแรงสั่นสะเทือนต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเวลาออกไปพบปะผู้คนเนี่ยเราก็สามารถที่จะฟังเขานะครับ รับรู้ถึงจังหวะที่มีร่วมกันนะยกตัวอย่างเช่นในชีวิตเราเนี่ย ก็จะมีจังหวะวินาทีที่เราจะได้ยินอยู่ตลอดนะครับ เราสามารถที่จะหาจังหวะเนี่ยที่ร่วมกันและสามารถ ในทางดนตรีก็สามารถทำให้มันเป็นสิ่งที่ไพเราะได้นะแต่ในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะสื่อสารให้กำลังใจกับเขาให้ความหวังกับเขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้นะครับเพราะว่ามีเวลาเพียงเท่านี้จริงๆอยากจะเล่นกับทุกคนมากกว่านี้นะฮะก็ดีใจที่ได้เล่นเพลงต่างกายใจเดียวทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องอ๋องกับน้องโตอีกสักครั้งนะครับ
ครับผมโต๊ะด้วยครับ ขอบคุณ ACT ด้วยนะครับ
ครับผมนี่ก็คือ การแสดง เพียงเล็กน้อยขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันและภาคีเครือข่ายนะครับอยากให้ทุกท่านมั่นใจครับปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยจะสำเร็จได้เมื่อเราทุกคนในสังคมมีส่วนร่วมกันร่วมมือกันและสนับสนุนเหล่าองค์กร ต่อต้านคอร์รัปชันครับเราไม่ได้ไปไหนครับเรายังทำงานต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อสังคมไทยเสมอนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติ รับชมการแสดงขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันครั้งนี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ